ทุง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 
What the fuck?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur konon.
โหโฮนิกิโนะฮะ
Tung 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 sahur. Anomali
ผมคือทุงทุงซาฮูล่ะ ผมได้ roleplay เป็นตัวนี้ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นโหมดของทุงทุงซาฮูรอดยอดบนยอดเขานะครับ เฮ้ย เฮ้ย
Tung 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 tung.
ทำการโหลดทรัพยากรของแมปนี้กันนะครับ มาครับผมแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลย เพราะว่าผมก็ roleplay เป็นแบบทุงทุงซาฮูลาอยู่แล้วนะฮะ ปะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เล่นคนเดียวด้วย ผมก็คงคิดว่านะครับแมปนี้เนี่ยมันคงจะเป็นเนอะมาแล้วนะครับผมซึ่งผมจะเปลี่ยนมุมเป็นมุมนี้กัน โอ้มุมล่อเอาใจสาวๆนิดหน่อยนะครับ มุมนี้เฮ้ยมาแล้วนะฮะเฮ้ย
Tung tung tung
เฮียอะไรเนี่ย
Tung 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 tung.
มาครับผมเรามาเล่นใหม่กันดีกว่าเมื่อกี้คือผมงง งงนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีฟาร์มปืนด้วยเฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้นี้เฮ้ยหูทุงทุงทุงเฮ้ยมาครับผมตอนนี้ครับผมก็คืองงเกมมากๆเลยนะครับมันให้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือผมเหลือหนึ่งชีวิตแล้วนะครับก็คือแบบมาครับผมแต่เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่าเมื่อกี้คือผมงงนิดนึงตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเออวิ่งก่อนวิ่งก่อนเลยซาฮูคือใครเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นวะไปก่อนเลยกระสุนเราต้องเก็บกระสุนครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงทักมาหาแม่มึง โดนเปิดดิสวนไม่สวนไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังแอบย่องอยู่ ชุงชุงชุงซาฮูล่ะ เฮียตกใจหมดแม่งแต่งตัวเหมือนกันเลย เฮีย อีดอก เจ็บละโอ้ย ร่วงหนึ่งอู้ ซึ่งก็คือตอนนี้ครับผมได้ตายแล้ว ทุงทุงซาฮูล่ะ ซาฮูคือใคร เฮ้ย เอ้า เอ้าแล้วมึงไม่ให้กูเล่นแล้วเฮ้ย เอ้า แม่ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับกดใหม่ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้เป็นทุงทุงทุงซาฮูล่ะนะครับ ก็ คิดว่ากล้องมันเนี่ยมืดมาก เพราะผมเล่นในผ้าห่มนะครับ ว่าถ้าเล่นในผ้าห่มเนี่ยผมจะโหดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยผมได้เป็นละเฮีย แม่ แม่ โหมันหมุนอย่างเงี้ย ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูเลย อืมหมุนดีน้อง ทุ่งทุ่งทุ่งทูฮูลู เฮ้ย ผมคือทุงทุงทุง เฮ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เป็นแบบในชีวิตจริงนะด้วย ทุงทุงทุงซาฮูลา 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 ทุงทุงทุงซาฮูลาทุงทุงทุงซาฮูลาทุงทุงทุงซาฮูลาบัวบัวบัว ทุงทุงซาฮูลา อุ้ยขึ้นไม่ได้เว้ย <laughs> ตีได้นิดหน่อยนะ ทุ่งทุ่ง อืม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  ทุงทุงทุงซาฮูล่ะ เฮ้ยทำอะไรเนี่ยน้อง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 ทุงทุงทุงซาฮูล่ะ มึงไม่ตายลูก <laughs> ก็คือผมคิดว่านะครับ เป็นแมปที่แบบสนุกมากเลยนะครับ แบบว่าผมไม่เคยเล่นอะไรสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่อยากเล่นอีกแล้วด้วยนะครับผม และซึ่งคิดว่าล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งโอ้ปูย่าแล้วนะฮะ เฮ้ย ทุงทุงทุงซาฮูเหรอซึ่งผมก็ได้บรรลุการเป็นทุงทุงทุงซาฮูหลาแล้ว ซึ่งผมพร้อมที่จะกดไปสี่หนึ่งผมพร้อมที่จะสี่หนึ่งแล้ว ผมพร้อมที่จะรับหมัด รับทุกอย่างแล้วนะฮะหืมตอนนี้เหงื่อเริ่มออก เริ่มกลิ่นตัวออก เฮ้ย เมื่อกี้จิ้งจกร้องทุงทุงซาฮูล่ะ เฮ้ย และผมคือทุงทุงซาฮูล่ะแล้ว และค่อนข้างที่จะเหม็นเปรี้ยวมากเลยนะฮะ ซึ่งทุงทุงซาฮูล่ะ อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหม็นเปรี้ยวที่สุดก็ได้นะฮะหืมเฮ้ย ผมไม่เคยได้กลิ่นอะไรอย่างนี้มาก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวละจะเปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุมเอาใจสาวๆนิดหน่อยนะ อืม ก็มันจะไปลงวงฟ้านะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะแบบว่าเยอะ น่าจะแบบเยอะ เยอะเลย ซึ่ง <laughs> มันจะมีเสียงจิ้งหรีดอะไรไม่ร้องแบบร้องจี๊ดซึ่งมันก็น่าจะเข้าโทรศัพท์ผมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงตัดรบกวนนะ ก็ทำใจดูไปก่อน <laughs> ก็ถ้าดูขนาดนี้ดูถึงผมได้ขนาดนี้ก็ เออ ก็ช่วยแบบติดตามกดไลค์เถอะนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะ คือจะได้มีแค่เฮ้ย มีคนแบบติดตามด้วยเฮ้ย เฮ้ย มีคนติดตามเว้ย เมื่อกี้มี sound effect sound effect ที่แบบได้ยินเสียง แบบดี แบบไม่ต้องกดเองนะฮะ ซึ่งผมเจอแล้วหนึ่งตัว ทุงทุงทุงซอโฮลาทุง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  ว้าย ว้าย เกือบแตกโอ้โหเหงื่อเริ่มออก ตอนนี้เรื่องเหงื่อเริ่มออกแล้ว กูร้อน ครับเราทำการปล่อยโดรนไปก่อนเพื่อเช็คระยะว่ามีสตีนขึ้นยอดหน้าหรือเปล่าแถวๆนี้แต่มันกำลังขึ้นบันไดมาหุ้ยมันเล็งหัวกู เฮ้ย คนดูผมคิดว่าเราเปลี่ยนเป็นโหมด สี่ วี สี่ กันดีกว่า ทุงทุงทุงซาฮูลา ขอแอดเปลี่ยนมุมนะครับ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเราขยายกล้อง เห็นเนาะอุ้ยแบบสาวแบบมีเดี่ยวอะเฮ้ยแม่งหล่อ คนแม่งหล่อทำไงได้น้อง คนแม่งหล่อครับอืม ธรรมดาแหละ ตอนนี้เหมือนผมสังเกตเห็นทุง เฮ้ยผมไม่เห็นซุงซุงซาฮูลาตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยกรวนเปิด เฮ้ยอ้า เออ เฮ้ยตอนนี้เพื่อนผมก็โดน เพื่อนผมโดนยิง เฮ้ย เฮ้ย เหม็นน่ะเหม็นปาก เหม็นเหงื่อ เหม็นแม่งทุกอย่าง ก็ ตอนนี้นะฮะ โดนไปแบบหนึ่งศูนย์แล้ว ซึ่งมีสาวแบบใส่เสื้อ ชุดแองติ้งอยู่นะฮะ ซึ่งผมจะทำการปั่นจิ้งหรีด ทำเพื่ออะไร ก็ตอนนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับเหมือนจะ พบ ศัตรูแล้ว ซึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนจะเป็นด่านอะไรไม่รู้ซึ่งมันสู้กันอยู่บนเรือเห็นละ ล่วงหนึ่ง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ กี้ซูม เมื่อกี้กด scope scope ในชีวิตจริง เฮ้ย กูแตก เฮ้ย เพื่อน กูแตก กูร้อนอ่ะ จริง ตอนนี้นะครับเพื่อน เข้าหลังเร็ว เฮ้ย เพื่อนยิงดิเพื่อน ก็ มันยิงอะไรวะ โอ้ เฮ้ย
Tung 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 tung.
เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นนะ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นอะไรกันอย่างนี้นะ ผมขอโทษนะการนะ เฮ้ย ผมจะพยายาม เฮ้ย กูพาว่าพยายามมึงทำตัวปกติเถอะ ขอร้องอย่างหนึ่งเลย มึงอย่ายิ้ม มาครับผม ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว วิ่งมาชาร์จ airdrop โอ้โห airdrop มึงเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยมายืนตรงนี้ เหมือนมีไก่เดิน ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมๆใกล้ๆนะครับ แต่ดูอีกทีเหม็นๆยังไงไม่รู้ เฮ้ย กระโดดยิงให้ เพื่อนรัก งั้น ทุงทุงซาฮูล่ะ เราพันยาก่อนครับ เพราะว่าเลือดเหลือ อุ๊ย เลือดเหลือเกือบ เกือบเต็มอ่ะ เกือบเต็มถังอ่ะ เฮ้ย ชนะแล้ว เฮ้ย โหย เป็นเหี้ยอะไร ก็ตอนนี้นะฮะ ผมได้ทำการซื้อสไนแล้ว ซึ่งผมลืมคิดไปเลยว่าไอ้ทุงทุงซาฮูลาเนี่ย มันใช้กระบอง เออ แล้วมันใช้ปืนเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ตรง คอนเซ็ปต์ ฮะ ตกใจหมด อะไรอ่ะ ทำไมมันยืนใกล้จังวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้แบบส้นตีนขึ้นยอดหน้าเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คุณดู ผมผมเปลี่ยนมุมดีกว่า เอาใจแบบหนุ่มๆอะไรกันรอบนี้ ไปเลยขยายกล้องเข้ามา เอาใจหนุ่มๆ ล่วง อู้ Are you okay เฮ้ย ผมเจอ Are you okay ซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมเนี่ยจะไปเล่นโหมดทั่วไปและเอากระบองไล่ตี เฮ้ย เฟี้ยวนะ แบบโอ้โหผมว่าได้ที่หนึ่งแน่ๆล่ะ ที่หนึ่งแบบมีอันดับร้อยหรือว่ามีร้อยคนนะ กูได้ที่ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะกูบอกเลย หืม เหงื่อออก เริ่มเหม็น เริ่มฉุน ตอนนี้มองไม่เห็นที่อะไรเลย เปลี่ยนมุมอีกแล้วครับ เอาใจกระเทยหน่อยนะ ซึ่งตอนนี้เครื่องก็เริ่มแหลกละ เครื่องเริ่มร้อน เครื่องเริ่มแหลก โอ้ย วันนี้ผมชาร์จ airdrop นะกันนะ โอ้ย เอ ดับเบิลยู สองอันเลยได้เลยครับ ผมจะเล่น เอ ดับเบิลยู สองอันนะ สองกระบอก เฮ้ย ใครยิงเพื่อนเรา อ๋อ ทำไมกูไม่ชุบวะ <laughs> ชุบแล้ว กำลังชุบ เฮ้ย ยิงอะไรวะ เฮ้ย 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 เราเดี๋ยวเราทำการเอ้า ชนะแล้วเหรอ โอ้เย่ เย่ baby ซึ่งคนดูอาจจะคิดว่า เฮ้ย ผมเล่นมุมไหนเนี่ย ผมเล่นมุมตะแคง แล้วผมได้ลุกขึ้นมาแล้ว ฮึ ทุงทุงทุงซาฮูล่ะ มาครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดทั่วไปกันนะฮะ ก็คือแรงนั่นแหละ ผมนึกออกแล้ว เราจะเล่น สี่หนึ่ง เฮ้ย เพื่อให้แบบ เราก็จะแบบได้เอากระบองไล่แบบหัวยับยับ แบบ เฮ้ยโหดไปไหนเนี่ยไอเนี่ย เฮ้ย แล้วคิดแล้วก็แบบ คิดแล้วก็แบบโหย สมองเริ่มฟลุ้งอ่ะ ฟลุ้งฟริ้ง อ้าว กดมาสี่สี่ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเต็มแมปเลยเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย มันรั่วเลย เฮ้ย ตัวผมสีเทาเนี่ย ตัวผมไม่เหมือนคนอื่น ตัวผมดำสุด ดูดิ <laughs> มันเป็นเหี้ยอะไร ทุกคนเห็นเหงื่อไหม ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นซังทุงซุงฮารุหลานเนี่ย ผมก็เริ่มขนลุก มันเหมือนมีวิญญาณบางอย่างของตัวเนี้ย แม่งมาเข้าสิงผมอ่ะ มันแบบ ขนลุก พูดแล้วแบบ ขนแบบ เหม็นน่ะ เฮ้ย ครับผมเราจะไม่เก็บปืนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เก็บแค่ยากับกระบอก เก็บแค่ยากับกระบองนะครับ หุยซองระเบิด ก็จับสักหน่อยก็ไม่มีปัญหาละ ก็เครื่องก็อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่า มันแบบมันกากอะเครื่องมันกาก อีเหี้ย เครื่องมันกาก อีเหี้ย มึงได้ยินไหม ผมก็คิดว่า กระบองน่าจะอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย เห็นส้นตีนละ ขออนุญาต ยิงมึงด้วย ลูกซองเป็นกรณีพิเศษ เออ ทุ่งทงโททาหูละ เพื่อนยิงเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน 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 ซึ่งถ้าจบแมตช์นี้กูจะจบจบคลิปกูจะไม่อัดเหี้ยอะไรละ เพราะว่าแม่งแหลกแม่งร้อน ก็โอเคนะครับ ถ้าดูได้ขนาดนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เออ ไม่พี่เลียสิน้อง เออ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าผมก็อาจจะเล่นในฉากเขียวแล้วไอ้เหี้ยแม่งร้อน <laughs> ครับ let's go เจอกัน มึงยังไม่ออกอีก กูนอนเล่นอยู่ มึงอะไร